ลิ้นเลีย มันเย็นนั่นสิ เดี๋ยวลิ้นเลีย เออ <laughs> แตกจ้อย กินอิ่มแล้วก็นอน นอนพักผ่อนกายา ขี้โผอึ้งลึง ลุกขึ้นนอนต่อ ลมเย็นนะคะ บรรยากาศดี นอนกรน ท่านอนแหม ไปตัดตดออกดีแท้ นอนเลย นอนเลย ลมเย็นดี เย็นดี เย็นดี หลับ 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 เสียงรถแล่น ขี้โพองโลงเลย คุณ ตายอึ้งลึงอยู่ ลักกี้ ลักกี้ ลักกี้เป็นหยัง ลักกี้สิมานอนนำติ เอา ยกหัวขึ้นนี่แม่ ยกหัวขึ้น หมุนหมอนก่อน ยกหัวขึ้น เร็วๆ ลุกขึ้น ลุกขึ้นดีๆ มันเคยหมุนได้ติวิ ลุกขึ้น ยกหัวขึ้น ยกขึ้น เออ ยกขึ้นอีก อุ้ย นั่น นี่เนาะ ยกไหม บ่ได้หมุนดอกมื้อนี้ เออ เอา นอนลง นอนลง หลับลงมา เอา หลับลง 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 เร็ว หลับมา หลับมา หลับลง หลับลง เออ เออ โอ้ ได้หมุนหมอนแล้ว นี่ หลับเลย หลับเลย อย่าดิ้นดุ โอ้ย อย่าดิ้นดุ อย่าดิ้นดุ หมอนสิหลุด นั่น <laughs> แล้ว เออ เอาหมุนลง เอาหมุนลงมา หมุนลงมา เฮ้ย เพ่ เพ่ หลับลง หลับลง หลับลงดีๆ เอาหลับลง หลับลง หลับ หลับลง เอานอนลง หลับลงมา เอาหลับลงดีๆ หลับลง เออ นอนลง เออ นั่นละ เออ อย่าเอาง่าน้อยแทงนะ <laughs> เออ แน่ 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 นอนดีๆ บ่ได้ให้แทงเด้ หั่นน่ะ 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 เอ้ เอ้ มันจะแตก หั่นน่ะ นั่นน่ะ มีลูกเดียวเด้ เป้ เป้ อย่านะ อย่านะ มีลูกเดียวนะ โดนลิ้นเลีย มันเย็นเดิน โดนลิ้นเลีย เออ แตกจ้อย เป้ แตกแล้ว นอนหมุนแตกเลย นี่ ว่าสิเอาให้นอนหมุนนิ่มๆ แหม เรียบร้อย นี่ แตกแล้ว แอนตาตินจ่ายบ่บัดนี้ <laughs> เอามาให้หมุนนอนดีๆ บ่หมุนบ่มักเนาะ <laughs> เอาไปเก็บของใคร นั่นแหละ ไปแล้ว นี่เจ้าของก็เครียดแล้ว เฮ็ดบอนก็แตก เสร็จเลย อุ้ย รถมาแล้ว รถมาเฮ็ดทางนะคะ ตื่นเลย เสียงรถมาทำทาง นอนอีกบ่นอนอีกบ่ นอนลงเร็ว โอ้ยหาวนอนอยู่ค่ะ แต่ว่าเสียงรถแล่นนะ เสียงรถวิ่งรถทำทาง ซ้ำเนี่ยนอน เต ซ้ำนี่เขาก็เอิ้นว่านอนนะ นะ เออ นอนไหมนอนไหมนอนลงเร็วๆ ฮ่าฮ่าฮ่า เป็นได้ ลูกบอลแตกแล้ว ยืนนิ่งเลยนะคะ ยืนนิ่งเลย แดดร้อนมากเลยนะคะวันนี้โหเหมือนจะมีฝนเลย สงสัยว่าเย็นนี้ ต้องเฝ้าระวังนะคะกลัวมีฝนนะคะ มีของเล่นจ้อย เอาหมอนหมุนมาให้หมุนเนาะบ่หมุนเนาะเฮ็ดแตก พี่เป้หน้าบูดปูอยู่เลย ลูกบอลโยคะเขาแตกเขาออกกำลังกายของเขาเสมอ เสร็จเลยบัดนี้ หามาให้พี่คืนเด้อบัดนี้ เฮ็ดน้องเขาแตก เฮ็ดเจเลยอยู่บัดนี้ เฮ็ดลูกบอลพี่แตกแล้ว โอ้ เสร็จเลย โอ้ร้อนมากเลยค่ะร้อนร้อนร้อนเอา ทางผุนห่อนคือทางผีบ่ค่ะแดดติดแดดน้ำฝนนี่วะ อบเอามากเลย ปุ่น งั้นงั้นงั้นสาวปีวะ จะไปแว้นแล้วทางทำ ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปแว้นนะคะ <laughs> งั้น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  นอนตามนั่นเตะ หืม คือว่านอนอีก นอนลงว่า ตาเพิ่งก็สิหลับเลย เจิบเจิบเลย งั้นสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ ขั้นตาขั้นตา